วันนี้ผมก็จะมา unboxing โมเดลเครื่องบินเป็นของ รุ่น Boeing 737-900 ER นะครับ เป็นสายการบิน Thai Lion air Registration HS-LTI นะครับ เป็นของ Phoenix Model ซึ่งลำนี้โคตรของโคตรหายากนะครับผม เป็นลำที่ผมแบบ ประมาณว่า หามาแทบตายนะครับผม สุดท้ายก็ได้มา ราคาก็พึงพอใจประมาณ 1,350 บาทนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมา สำรวจก็มา รีวิวกล่องก่อนนะครับ เนี่ยก็เป็นคำเตือนของมัน อันนี้มันกล่องนึงจะมี2ลายนะครับผม ก็ อันนี้คือ registration อีกอันนึงคือของอินโดนีเซียเลยหรือเปล่า มารินโดแอร์เป็นของ มาเลเซียไม่ใช่เป็นของมาเลเซียนะครับผม 9MLNF แต่ผมซื้อแบบไลออนมานะครับผม ก็ถ้า registration ไหนอยู่ในกล่องจะติ๊ก อันนั้นมาให้ แล้วก็จะมีตัวเครื่องบินที่เราอยากได้ในกล่องนะฮะ มีเป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็คือ Copyright Boeing นะครับผม อันก็เป็น limit เครื่องหมาย Limited Edition แล้วก็ The Heart of Aviation นะครับ มีโลโก้ Phoenix ด้วย โอเค ข้างหลังกล่องประมาณนี้นะครับ แล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับผม ก็ไม่ให้แกะเป็นการเสียเวลา เป็นลำที่ค่อนข้างจะหายากนิดนึง เพราะว่ามัน นี่เป็น ก็ไทยไลออนนะครับผมก็เป็นลายอย่างนี้ แต่ผมก็อยากได้มาก โอเค เรามาแกะก่อนนะครับ หน้าตาประมาณนี้ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับผม วันที่ 29 พฤษภาคม วันที่ถ่ายนะก็คือ 30 พฤษภาคม อาจจะได้ลงวันที่ 31 น่าจะประมาณนั้นนะฮะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าลำนี้มันสวยมากเลยนะครับผม สีมันแบบลงสีได้ดีมากเลย นะฮะ ก็ประมาณว่าไทยไลออนมันสวยว่างั้นเถอะ ก็มีโลโก้ไทยไลออนมันเริ่มเทิมเลยนะครับ ก็ตรง nose gear ก็ เขียน registration ของมัน LA LTI นะครับผม ก็มีเครื่องหมายธงชาติไทยตรงบริเวณประตูหน้า มีไฟด้วยนะครับ มีเครื่องหมายไฟ มี antenna ไม่เข้าครบหรอก แต่ว่ามันก็ คืออัน main ๆประมาณนะครับผม ก็นี่คือ engine หรือเครื่องยนต์ของมัน เอาไม่โฟกัส โอเค เครื่องยนต์มันก็คือเครื่องยนต์ CFM 567B ประมาณนี้นะครับผม winglet โอเค winglet หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มาส่วนตรง แถวๆท้ายๆก็คือเขียน Boeing 737-900 ER HS-LTI แล้วก็ Lion Group นะครับผม 737-900 ER มันจะมีความยาวกว่า 737-800 ประมาณหนึ่งนะครับผม นะฮะ และนี่คือ vertical stabilizer นะฮะ หรือเปล่าวะช่างแม่ง บางทีผมก็จำผิดๆบ้าง แล้วก็มาดูส่วนของข้างตรงนี้บ้าง ตรงนี้มันก็เหมือนข้างที่แล้วแหละครับ ก็เคยรีวิวมามันก็เหมือนเดิมเลย ยกเว้นบางลำที่เป็นสายไทยมันจะมีเขียน ชื่อของลำของลำนั้นนะครับผม ก็หน้าตาประมาณนี้แหละ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ สีสวยอยู่นะฮะ รอบๆตัวมันจะเป็น ก็ สวยนะครับผม ดูรวมๆก็มันก็ดีกับการสะสม บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจลายที่ชอบหรอก เขาก็สะสมให้ครบๆไป นะฮะ Lion Air นะฮะ โอเค มีโลโก้ Phoenix ข้างล่างนะครับ สวยมากเลย ก็วันนี้คงจะมีประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ซีรีส์โมเดลเครื่องบินก็กับ Fishing Hook ก็มีสลับสับกันไปนะครับผม ใครติดตามอันไหนก็ดูอันนั้น ถ้าใครไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องดู ก็มีแค่นี้นะครับผม